หลักสูตรนี้เป็นเรื่องของ flow flow ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็แปลว่าความเลื่อนไหล ความเลื่อนไหล คือชีวิตมนุษย์เนี่ย มันมีอุปสรรคมากมาย เรามีความคับข้องในชีวิตที่วนเวียนกลับมาที่เดิม เราอึดอัดนะครับ เราคับข้องใจ flow เนี่ยเป็นศาสตร์ ทั้งศาสตร์เรื่องของสมอง เชื่อมโยงกับพุทธธรรมนะครับ และในบางแง่ก็ไปดูแลอุปสรรคของโลกภายในทำให้คนปลดปล่อยอุปสรรค แล้วก็เป็นอิสระ มีอิสรภาพที่แท้จริง ในรอบนี้เดิมทีเนี่ยเป้าหมายวัตถุประสงค์กำหนดไว้จัดให้ Gen Y ได้มาเรียน เราก็ได้ Gen Y มาจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ก็มี Gen X มี Baby Boom เข้ามาร่วมด้วย ซึ่งก็มีประโยชน์ครับ เพราะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันด้วย แล้วก็ครั้งนี้ก็นับว่าเข้าเป้า เพราะว่าเขาในหลักสูตรเนี่ยผมนำพาให้เขาได้สัมผัสตัวประสบการณ์จริงว่า flow คืออะไร จิตที่มันเลื่อนไหลเป็นอิสระคืออะไร และได้มีโอกาสเยียวยาปมบาดแผลบางอย่าง ให้คลี่คลายให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ตัวอาจารย์เองที่ออกจะมีคำพูดหรือ word เตือนใจหรือก็ word บางคำที่เจาะลึกลงไปในความรู้สึกของคนทำให้รู้สึกว่ามันน่าประหลาดใจมากเลยที่คนคนหนึ่งอ่ะสามารถทำให้ผู้อื่นได้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกลึกๆภายใน โดยใช้คำพูดบางคำสะกิดขึ้นมา อย่างเช่นในตอนที่ให้คิดถึงคนที่รักเราและเราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อาจารย์สามารถพูด ประโยคต่างๆ ให้การเดินภายใน3รอบในการเดินวนจงกรม ให้คนในนั้นสามารถคิดได้ว่าจากคนที่ไม่เคยรู้เลยว่าเรารักใครหรือเรารู้สึกดีกับใคร สามารถหาคนคนนั้นออกมาเจอได้
ครั้งนี้ที่มาเรียนรู้ก็เรื่อง Gen Y ด้วย ก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ว Gen Y ก็โดนตั้งคำถามจากสังคมมาเยอะ จนวันนี้เราก็มารับฟังว่าคนที่เป็นยุค Gen X หรือว่า Baby Boom เขาคิดกับเราอย่างไง ก็นำเสียงสะท้อนเหล่านั้นนะคะไปปรับปรุงแล้วก็ไปคิดดูว่าจริงๆเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเราเป็นเนี่ยเราควรจะต้องปรับปรุงยังไง เพื่อจะได้อยู่ในสังคมร่วมกับ Gen X แล้วก็ Baby Boom ได้ดีขึ้น
ก็ วันนี้ผมก็ happy มากครับมันตอนจบนี่ผมก็รู้สึกว่าพวกเขาได้แรงบันดาลใจ พวกเขามี commitment ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับ flow เนี่ยถ้าเข้าใจแล้วมันจะเข้าไปช่วยเหลือเรื่อง การเสพติดในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งน้อยใหญ่ และสามารถมีศักยภาพชีวิตที่มีพลัง และสามารถออกแบบชีวิตของตัวเองได้จริงๆครับ